เจริญพรญาติโยม ขณะนี้เราก็อยู่กลางป่าเขานะฮะ เขียวชอุ่มไปด้วยป่าไม้ ฝนก็ตกปรอยๆ นะฮะ หากบ่ายนี้เราก็ยังเดินกันไม่หลุดไม่พ้นจากเขาอยู่ดีนะฮะ วันนี้อากาศแจ่มใสฮะ ไม่มีแดดเลย มีแต่ฝนล้วนๆ รู้สึกว่าจะมีเสียงรถมานะฮะ เขาโยมคงงงกันนะฮะ ว่าพระมาจากไหนกัน ชาวดอยนะฮะ เข้าไปไร่ไปนาเขานะฮะ เขาไปตัดไม้สนมาทำไม้อ่อยไฟฮะ ไม้อ่อยไฟ ที่นี่เขาปลูกอะไรกันนะท่าน มันฝรั่งฮะ เราเพิ่งรู้นะฮะ ที่เป็นแปลงอยู่เนี่ย หรือว่าผักอะไรเราก็ไม่เคยเจอเคยเห็น ภาคอีสานไม่มีฮะ เลยไม่รู้ แล้วไม่ลงน้ำแล้วท่าน มาลงมาแรงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห มีเถียงนาน้อยด้วย มหัศจรรย์การหลงทาง โผล่ได้ทุกที่ เราวนกันอยู่นี่นะฮะ อยู่ภาคเหนือนี่นะฮะ สงสัยจะไม่ได้ลงตากลงอะไรสักที <laughs> วนไปวนมาอยู่เนี่ย วนวกกลับ วกกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ รู้สึกว่าเราจะเดินตามตูดฝนนะฮะ ดีที่ไม่ เราเดินมาถึงฝนก็เริ่มอ่อนๆ ไม่ค่อยลงเม็ดมาก แต่ข้างหน้ามืดตึ๊บเลยนู่น ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ มีความคืบหน้ายังไง จะเล่าสู่กันฟัง แบตจะหมดแล้ว